ผ่านไปแล้วกับผลงานเพลงทหารอากาศขาดรักถ่ายทอดโดยลูกทีมจากเพชรสีน้ำเงินไรอันการบัณฑิตทำออกมาได้ดีสร้างความมั่นใจในโจทย์นี้ให้กับเพื่อนๆและโค้ชเป็นอย่างมากต้องมาดูกันว่าทีมเพชรสีแดงจะทำผลงานออกมาได้สูสีและใครที่จะได้หนึ่งแต้มสำคัญนี้ไปครองรับชมได้เลยครับ
กลับมาสนุกกันต่อกับเพชรตัดเพชรซีซั่น3นะครับแท็กทีมนะครับแหม่โจทย์ของเรากำลังสนุกสนานเข้มข้นนะครับ มาสรุปภาพรวมอีกสักครั้งโจทย์แรกครับโจทย์ battle ปรากฏว่าเสมอกันครับได้ไปคนละ1คะแนน โจทย์ที่2ครับลูกทุ่งเพลงคู่ครับก็เสมอกันได้ไปคนละ1คะแนน และก็โจทย์นี้ฮะลูกทุ่งยูนิฟอร์มเรื่องราวของตัวละครในบทเพลงซึ่งเขาใส่เครื่องแบบที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนเลยนะผ่านไปแล้วท่านแรกน้องไรอันทหารอากาศขาดรักมาถึง คนที่2นะครับจากทีมเพชรสีแดงตอนนี้พร้อมหรือยังครับผมพร้อมไหมฮะ สวัสดีครับผมเราเจอกันทั้งวันแล้วนะครับผม อ๋อไหว้สี่ทิศโอ้นะฮะพร้อมไหมครับพี่จอย ดีมากไม่อยู่ไหนครับผม
พร้อมครับผม
เป็นไงฮะคู่แข่งเมื่อกี้น้องไรอันได้ร้องไปแล้ว
ร้องดีมากเลยครับผม
นะฮะ
เป็นนักร้องที่เสียงหวานแล้วก็มีเสน่ห์ครับผมติดตามน้องเขาอยู่ครับ
อันนี้ก็พร้อมแล้วนะฮะ
ครับผม
โค้ชอยากจะอวยชัยอวยพรให้พี่จอยหน่อยไหมครับเชิญครับ
เป็นดังร่มโพล่มไทรขนาดนี้ ไม่อวยพรครับเพราะผมเชื่อว่าวันนี้เขาจะแบบ เป็นนายร้อยที่น่ารักอีกคนหนึ่ง
สุดยอด
พี่จอยสู้ๆครับลูกพี่ผมมั่นใจในตัวพี่จอยบทกวี
พร้อมครับพี่จอยรวมมิตรครับนายร้อยหน้าลิฟต์เชิญครับ
ครั้งนี้ที่พี่จอยลงแข่งก็เป็นครั้งที่สอง พี่จอยเลือกเพลงนายร้อยหน้าลิฟต์ จริงๆแล้ว ก็ต้องขอบคุณโค้ชเบิ้ลด้วยเพราะเพลงนี้มันถามว่ายากหรือง่ายมันก็ไม่นะ มันก็เหมือนว่าเป็นบทเพลงที่เราเคยร้องเคยได้ยินได้ฟังมา ในร้อยหน้าลิฟต์ก็เป็นเพลงที่เราชอบแล้วก็อารมณ์เพลงด้วย โจทย์เพลงนี้ก็ถ้าความมั่นใจก็ 90% แล้วกันเนาะ ก็ไม่รู้ว่าคู่แข่งของเราฝ่ายสีน้ำเงินจะออกมาดีหรือเปล่าก็เอาแค่ 90 แล้วกันเผื่อมีอะไรที่เราต้องไปวัดกันอีกบนเวที
ฝ่ายคุมเล็บอาชีพขึ้นขึ้นลงลง จึงบ่มั่นคงตามจุดประสงค์แม่น้องดอกนาง
สำหรับโจทย์เพลงลูกทุ่งยูนิฟอร์มนะครับบทเพลงนายร้อยหน้าลิฟต์นะครับบอกเลยว่าผมมีความมั่นใจน้ำเสียงของพี่จอยมากและผมก็เชื่อว่าพี่จอยน่าจะล่าแต้มมาให้สีเราได้พี่จอยอยากฝากอะไรถึงสีน้ำเงินไหมครับ
เราจะต้องได้มา1แต้มแน่นอน หวังไว้เช่นนั้นครับโค้ชเบิ้ล ไอ้น้องสู้ๆนะวันนี้พี่เหนื่อยเหลือเกินขอพักสักหน่อย
ไม่เป็นไรนะครับพี่พักเลยฮะผมสบายมากครับผมยังฟิตอยู่เลยฮะ
โอ้ยน้องเป็นหนุ่มเป็นแน่นก็ดีนี่เอง สู้ๆน้อง
แกวันนี้เราไปไหนกันดีไปสยามปะได้ดิอุ้ยแกฉันอยากจะไปช้อปปิ้งมากเลยอ่ะ แกดิ ไปนะ
อันนี้กระเป๋าของคุณครับ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
เก่งจังเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหไอ้น้อง เอ็งไปเรียนวิชาต่อสู้มาจากไหนเนี่ย
โหพี่ผมเก่งอยู่แล้วครับพี่ตอนเด็กๆนะครับผมฝันอยากเป็นตำรวจนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นกับเขาครับเป็นได้ก็แค่รปภ.นี่แหละครับพี่
ไม่เป็นไรถึงแม้เราจะเป็นรปภ.แต่เราก็ดูแลประชาชนได้ไม่เป็นไร
มันแค่ความฝันนะพี่อย่าไปใส่ใจมันเลยแล้วพี่มีความฝันเขาหรือเปล่า
พี่ก็มี พี่ก็อยากร้องเพลงอะไรครับ
เยี่ยมมากครับ
ทำงานกระมี แต่มีหน้าที่เป็นยามยืนเฝ้านาลีประจำขึ้นลงตามคำสั่งเจ้านาย อยู่ในเครื่องแบบมองแวบแวบเหมือนนายร้อยใหญ่ รอต่อโยที่ฟันไว้ แต่สุดท้ายได้รอปภ เงื่อนไขหลายข้อ ทำให้พบพอทางตัน จนหนักเรียนน้อยคอยงานอนาคตตันเป็นอนางอ รักที่เราจองพ่อแม่น้องคู่ไว้ใจฟอ บ่มีดาวบนบ่ามารอจีบลูกสาวพ่อชาตินี้อย่าหวัง อยู่ฝ่ายคุมลิฟอาชีพขึ้นขึ้นลงลง จึงบ่มั่นคงตามจุดประสงค์แม่น้องดอกนาง รักษาความปลอดภัยแต่รักษาใจเริ่มบ่เห็นทางเครื่องแบบที่บ่มีบังบ่าบ่คลังย่านนางร้างไกล ดิ้นรนเต็มที่เป็นได้แค่นี้ละนางยืนเฝ้านาลีรับจ้างขณะที่นางมีคนเฝ้าใจ ข่าวนายร้อยโทแต่งชุดไปโชว์ว่าที่แม่ยายนายร้อยหน้าลิบคืออายคงไกลติดดาวน้ำตา อยู่ฝ่ายคุมลิฟอาชีพขึ้นขึ้นลงลง จึงบ่มั่นคงตามจุดประสงค์แม่น้องดอกนางรักษาความปลอดภัยแต่รักษาใจเริ่มบ่เห็นทางเครื่องแบบที่บ่มีบังบ่าบ่คลังย่านนางร้างไกล ดิ้นรนเต็มที่เป็นได้แค่นี้ละนางยืนเฝ้านาลีรับจ้างขณะที่นางมีคนเฝ้าใจ ข่าวนายร้อยโทแต่งชุดไปโชว์ว่าที่แม่ยายนายร้อยหน้าลิบคืออายคงไกลติดดาว น้ำตา
อุ้ย พี่ อู้เสียงดีแบบนี้ไปอยู่ค่ายผมไหม ผมอยากปั้นนักร้องพอดีเลยครับ
พอดี พี่จอย มีค่ายแล้ว
ลองฟังมัน มาอยู่ค่ายผมดีกว่า
มาอยู่ค่ายผมดีกว่าพี่
ลอง search เข้าไปที่ท้าวคำสิงโปรโมชั่น
ผมยังไม่มีนักร้องเลยผมยังไม่มีนักร้องเลยเอาสมายฟิล์ม
ก้องห้วยไร่ก้องห้วยไร่
พร้อมปั้น ผมชอบลูกเอื้อนเมื่อกี้มาก
ฟังคำนี้ไว้แล้วจะรู้ว่า
ผมชอบลูกเอื้อนพี่เมื่อกี้มาก
ทุกเพลงที่แต่งออกไป
ลูกเอื้อนท่อนฮุก
เป็นเพลงที่ผมสั่งขึ้นมาจากใจ
มันดีมาก เป็นน้ำเสียงที่ดี
โอ้
นักร้องไม่ไหวแล้วมั้งครับผม
เคยเล่นเน็ตไหม search เข้าไป
เดี๋ยว
ก้องห้วยไร่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เป็นใครฮะ
อยู่ฝ่ายคุมลิฟอาชีพลงลงขึ้นขึ้น
ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้
เคยไหมร้องเพลงอยู่ดีๆแล้วหงายหลังเงือบ
คนนี้นะผมบอกเลยพี่ก้องคนนี้ไม่ได้
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับเฮีย
แต่ว่า
ไม่คนนี้ไม่ได้คือผมไม่เอาคือไม่ได้ไงไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ละครับแล้วจะเลือกคนไหนล่ะครับผม
อย่าเดินทางมาแถวนี้
ครับผม
อยู่กับผมเถอะ
ลอง search เน็ตดู
โอ้ยแล้วสงสารพี่จอยอ่ะ
ขอบคุณพี่จอยนะครับขอบคุณโค้ชทั้งสองท่านด้วยมาร่วมแสดงนะ โอ้เป็นในห้างมาดูว้ายพอแล้ว เป็นในห้างมาหานักร้องโอ้โหเจอพอดีเลยนายร้อยหน้าลิฟต์ครับพี่จอยวันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับบทเพลงที่ได้ถ่ายทอดในวันนี้
ก็บทเพลงนี้ที่ถ่ายทอดออกไปก็ มันเหมือนกับว่า เราร้องจากความรู้สึก
ครับ
พอได้รับโจทย์เพลงนี้มามันเหมือนกับว่ามันตรงใจเราด้วย แล้วก็เป็นบทเพลงที่เราชอบ
ครับ
สมัยต้องกอคุณเอกพลร้องไว้ตอนนั้นยังทำงานก่อสร้างอยู่
ฮะ
ครับ
ครับผมโค้ชก้องล่ะครับ
มันกลมกล่อมนะครับพี่จ่อยครับ เรา มันไม่ใช่การแข่งขันหรอกเรามามอบความสุขให้กับหลายๆคนและพี่จ่อยก็ทำให้พวกเราได้รู้สึกอย่างเงี้ยขอบคุณนะครับที่ทำให้เด็กๆได้เห็นว่าโลกใบนี้ทุกคนมีหนึ่งชีวิตเท่ากันทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกันขอบคุณมากครับพี่จ่อยครับ
ครับผมนะพี่เต้ยวันนี้ผลงานของพี่ชายคนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
พี่จ่อยร้องดีมากครับก็ตามสไตล์แกนะครับก็คือมีความเป๊ะอยู่ในเนื้อเพลงแล้วก็ทำนองแล้วก็คือเขาจะเป็นคนที่ มีเอกลักษณ์มากแม้กระทั่งการพูด แล้วรวมถึงสไตล์การแบบการทักทายน้องๆอะไรก็จะมีสไตล์แล้วก็เป็นที่รักของเราอยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้ทำออกมาได้ดีมากครับพี่ เชื่อว่า รปภ.คนหนึ่งมายืนร้องแบบมีความฝันที่อยากจะมาร้องเพลงให้เราฟังครับฟังแล้วมันเชื่อมากแล้วมันแบบ อิ่มมากวันนี้ครับผมสุดยอดมากๆครับพี่จ่อยครับ
ครับผมโค้ชเบิ้ลครับ
ตอนนี้พี่จ่อยรู้ตัวไหมครับว่าไม่ได้เป็น ทั้งพ่อทั้งพี่ในรุ่นของไมค์ทองคำอย่างเดียวพี่จ่อยกลายเป็นพ่อเป็นพี่ของผมอีกคนหนึ่งพี่จ่อยเวลาที่อยู่กับผม ผมจะไม่ค่อยได้ถามเรื่องเพลงผมจะถามแค่ว่าพี่จอย หลังจากนี้พี่จอยจะทำอะไรบ้างพี่จอยจะกลับไปทำสวน จะไปอยู่บ้านน้องเบิ้ลล่ะเป็นยังไงบ้างเขาจะถามไถ่ผมสอนทุกอย่างการใช้ชีวิตกับการที่เราเห็นอะไรต่างๆในชีวิตเรื่องเงินเรื่องทอง พี่จอยน่ารักกับผมมาก เป็นคนที่อาวุโสแต่รับฟังสิ่งใหม่ๆวันนี้หลังจากคุยเรื่องราวส่วนตัวเสร็จผมเลยแบบว่าพี่จอยผมขอหนึ่งอย่างได้ไหมวันนี้อะไรเหรอเบิ้ลขอเอาเสียงผมไปใส่ในท่อนฮุกนิดนึง ขอลูกเอื้อนนิดนึงอยากฟังพี่จอยร้องเขาก็นั่งซ้อมนั่งซ้อมอยู่กับผมอยู่ในเปียโนในสตู และผมแบบภูมิใจมาก มันเป็นเพลงที่เพราะมากๆภูมิใจกับบทเพลงวันนี้มากครับพี่จอยครับผมรักพี่มากๆครับ
คุณโค้ชเบิ้ลครับ
ครับ ครับผมน้องก้องจ้ะน้องก้องธรณี
ก็วันนี้ก็ได้ฟังพี่จ่อยเนาะเวลาผมเห็นพี่จ่อยร้องเพลงทีไรผมมีความสุขตลอดเลย เหมือนที่พี่ๆทุกคนว่าเหมือนเป็นทั้งพี่และเป็นทั้งพ่ออะไรอย่างเงี้ย คือเราอยู่กับเขาอ่ะอยู่กับพี่เขามันแบบอบอุ่นอ่ะ อบอุ่นจริงๆเนาะคือแบบแกจะแนะนำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแบบกล้องตรงนี้ทำอย่างเงี้ยคือแบบสอน เราก็ไม่มีอะไรมากครับพี่ มีแค่สองคำที่ผมอยากจะพูดให้พี่ฟังก็คือสุดยอดครับ
ครับผมนะฮะโอ้น่ารักมากๆเลยนะครับมาฟังเสียงของคณะกรรมการกันบ้างนะครับครูสลาเชิญครับ
<laughs> จึงไม่ค่อยได้ยินพี่จ่อยร้องเพลงลูกทุ่งอีสานอย่างเป็นทางการนะพอร้องทั้งหมดแล้วเนี่ยครูมองว่า ถ้าจะถามหาจุดอ่อนก็มีในเรื่องของตอนเริ่มต้นท่อนหนึ่งท่อนสองที่เหมือนว่าเรารอนาน การสั่งเสียงมันยังไม่ได้อย่างใจเราเท่าไหร่ แต่พอยิ่งร้องยิ่งวอร์มได้ที่ยิ่งมา และลูกจบ ก็ฉีกแนวจากต้นฉบับสิ่งที่ยูฮูอยากชื่นชมก็คือ ที่เล่าถึงน้องไรอันที่เป็นจุดอ่อน ก็คือ ร้องแล้วมันมีชีวิต มันรู้สึกว่านี่คือการเล่าเรื่องแบบมีชีวิต เป็นนายร้อยหน้าลิฟที่สมบูรณ์มากครับวันนี้ครับเก่งมากครับ
ครับครู
อาโนตครับ
ผมว่าจ่อยร้องเพลงนี้ผมไม่อยากเรียกจ่อยว่านักร้องผมว่าเป็นการแสดงเสียง เขาเล่าเรื่องแบบมีอารมณ์ที่ ดึงคนฟัง สนใจฟังมาก พูดง่ายๆคือ inner แหละครับคือจากข้างในร้องแล้ว มันได้อารมณ์ของเพลงนี้จริงๆ ฟังแล้วเราเห็นใจคนที่เปิดลิฟต์มากๆนั่นคืออารมณ์ที่จ่อยสื่อสารมา ขอให้ถูกรักจากคนไทยทั้งประเทศแบบนี้ตลอดไป รักคุณครับจ่อยครับ
ครับ
ครับผมนั่นคือเสียงจากคณะกรรมการนะครับพี่จ่อยละครับวันนี้ กับบทเพลงนี้วันนี้มีความสุขไหมพี่
มีความสุขครับ
ครับ
เพราะว่า ก็เหมือนกำลังใจแหละกำลังใจจากน้องๆกำลังใจจากโค้ช เบิ้ลโค้ชก้องแล้วก็กรรมการด้วย
ครับ
วันนี้เหมือนกับว่าเราได้ถ่ายทอดมาอย่างที่เราตั้งใจไว้ แฟนๆทางบ้านได้ชม ได้รักเพลงนี้ ได้รัก พี่จอย แข่งกับน้องไรอัน ได้ฟังทั้งไรอันทั้งพี่จอย ก็ขอให้มีความสุข ที่นั่งชมรายการเพชรตัดเพชรด้วยครับ
ครับผมนะฮะก็ถือว่าความสุขนี้ได้ถูกส่งออกไปนะครับจากทั้งน้องไรอันแล้วก็พี่จ่อยนะครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะ เราจะให้คณะกรรมการได้มีโอกาสพิจารณาผลงานของทั้งคู่ก่อนนะครับ ระหว่างน้องไรอันทหารอากาศขาดรักแล้วก็พี่จ่อย นายร้อยหน้าลิฟต์ใครจะไปชิดคะแนนนี้ให้กับทีมนะครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเพชรตัดเพชรซีซั่น3แท็กทีม